กัมพูชาล้มทั้งยืนค่ะขนทัวร์ลงธนาคารปรินซ์หลังบอกมีสภาพคล่องเงินสดเหลือเพียบแต่ห้ามถอนออกโดนลอยแพสิทธิประกันดอกเบี้ย ภายหลังกระทรวงการคลังสหรัฐและกระทรวงการต่างประเทศสหราชอาณาจักรได้ประกาศมาตรการคว่ำบาตรเฉินจื้อหรือวินเซนและบริษัทปรินซ์โฮลดิ้งกรุ๊ปจากข้อกล่าวหาเป็นหนึ่งในเครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติที่ฉ้อโกงเหยื่อทั่วโลกและแสวงหาประโยชน์จากแรงงานที่ถูกค้ามนุษย์ทั่วอาเซียนเมื่อวันที่ 14 ตุลาคมที่ผ่านมาโดยมีธนาคาร PrinceBank เป็นหนึ่งในกลุ่มธุรกิจของ PrinceGroup นั้นต่อมาทางด้านของธนาคารกลางกัมพูชาระบุว่ากำลังใช้ทุกมาตรการที่จำเป็นเพื่อรับประกันว่าปฏิบัติการต่างๆที่เกี่ยวข้องกับบัญชีของลูกค้าจะเป็นไปตามปกติโดยเฉพาะความปลอดภัยในเงินของลูกค้า ในฐานะหน่วยงานกำกับดูแลการธนาคารในกัมพูชาทาง NBC กล่าวว่าพวกเขาสังเกตเห็นในช่วง 2 วันที่ผ่านมาว่าบรรดาลูกค้าของ PrinceBank และธนาคารอื่นๆมีความกังวลเพิ่มมากขึ้นและแห่ถอนเงินกันโดย PrinceBank เน้นย้ำว่าทางธนาคารและสถาบันการเงินต่างๆในกัมพูชาอยู่ภายใต้กฎระเบียบต่างๆด้วยความรอบคอบและมีสภาพคล่องมีเงินสดเพียงพอที่จะรองรับความต้องการของลูกค้า PrinceBank บอกว่าได้ตั้งที่ปรึกษาทางกฎหมายระหว่างประเทศรายหนึ่งเพื่อทำการตรวจสอบพิจารณามาตรการคว่ำบาตรอย่างครอบคลุมซึ่งถูกมองว่าร้ายแรงอย่างที่สุดท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากพวกผู้ถือบัญชีเกี่ยวกับปัญหาในการทำธุรกรรมในรูปแบบดอลลาร์สหรัฐ อย่างไรก็ตามมีลูกค้าจำนวนมากได้แสดงความคิดเห็นด้วยความดุเดือดบนเฟซบุ๊กของธนาคารส่งเสียงโวยวายว่าในบางสาขาการทำธุรกรรมของ US ดอลลาร์ล่าช้าและไม่ถึงมือผู้รับท่ามกลางความกังวลว่าเงินทุนของพวกเขากำลังถูกอายัดจากมาตรการคว่ำบาตร ผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งเขียนว่าเมื่อไหร่ผมจะได้เงินที่หามาได้อย่างยากลำบากกลับมา ผมโอนเงินเข้าตั้งแต่ 7 โมงเช้าของวันที่ 16 ตุลาคมและมันนานกว่า 24 ชั่วโมงแล้วผมยังไม่เห็นเงินเข้าบัญชีของผมเลย ทางธนาคารตอบกลับว่าพวกเขายังคงปฏิบัติการตามปกติในนั้นรวมถึงบนแอปพลิเคชันและตู้ ATM และมีสถานะทางการเงินที่ดีบริหารอยากรับประกันกับประชาชนว่า PrinceBank ยังคงมีสภาพคล่องเพียงพอและสามารถชำระหนี้ได้อย่างสมบูรณ์ถึงลูกค้าเงินฝากของคุณและผลประโยชน์ทางการเงินของคุณยังคงปลอดภัย แต่จากสถานการณ์ที่ชาวบ้านไปยืนต่อคิวกันหน้าแบงค์เพราะสับสนว่าในเมื่อธนาคารบอกว่ามีเงินพอมีสภาพคล่องแต่ทำไมไม่ให้พวกเราถอนเงินออกมาถ้ามีเงินจริงต้องให้พวกเราทำธุรกรรมได้ก่อนหน้านี้ก็มีผู้ใช้บริการจำนวนมากต่างอวยว่า PrinceBank มีดอกเบี้ยให้สูงกว่าธนาคารอื่นมีประกันอุบัติเหตุประกันสุขภาพด้วย พอแบงค์ล้มแล้วเนี่ยคนเขมรก็เหมือนล้มทั้งยืนไปด้วยเพราะจู่ๆสิ่งดังกล่าวที่เคยได้ก็ถูกธนาคารระงับกระทันหันเลยค่ะ